ที่นี่เขื่อนบางลาง เราจะไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไร ไปกันเลย
มีจุดคัดกรองด้วยนะครับ เขื่อนบางลาง
ครับไปไหนครับ
ไปเขื่อนนะครับ
มาเที่ยวใช่ไหมครับ
มาเที่ยวครับ
ช่วยกรอกข้อมูลให้ผมแป๊บนึงครับ
ครับ โอ้ยสวยสวยสวย
จ้า สวัสดีค่ะ ที่นี่เขื่อนบางลาง จังหวัดยะลา อำเภอบันนังสตา
มีครัวอยู่นี่ร้านอาหารอยู่ข้างบนนี้ด้วย แล้วมีจุดชมวิวอยู่ทางนู้น
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูจุด
ชมวิว
เราจะไปดูจุดชมวิวกันนะคะ
เชิญครับ
ไปเลยค่ะ ที่นี่ห้ามส่งเสียงดัง เดี๋ยวเราจะมาดูโรงไฟฟ้ากันค่ะ
มีชุมชนด้วยนะ แต่เป็นภูเขา
ชุมชนใต้เขื่อน
อ๋อ นี่เขาปล่อยน้ำนี่
เวลาถ้าฝนตกเยอะๆที่น้ำมันจะออกทางนี้เยอะๆที่น้ำท่วมอ่ะนั่นแหละเพราะว่าเขาเปิดปล่อยออกไปเยอะ แต่ถ้าปล่อยไม่ปล่อยเยอะมันก็จะล้นไง
มีถ้าแตกมันไม่คุ้ม
ใช่ นี่นั่นคือโรงไฟฟ้านะคะ
โรงไฟฟ้า
เขื่อนบางลาง
ส่วนตรงนู้นเป็นชุมชนใช่ไหม
สวยมากเลยอะ